สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่รับชมช่อง Bandan Amulet พบกับ Bandan Amulet เช่นเคยนะครับ วันนี้ Bandan Amulet ก็จะมีปาฏิหาริย์ของพระเกจิอาจารย์มาให้เพื่อนได้รับชมรับฟังอีกเช่นเคยนะครับ พร้อมแล้วไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ หนุ่มใหญ่รปภวัย ห้าสิบหก ปี ถูกคู่อริจ่อยิงด้วยปืน สิบเอ็ด มอมอ ถึง หก นัดกลับพบเพียงรอยถลอก แค่รอยฟกช้ำ เจ้าตัวเชื่อว่าเพราะบารมีหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ที่ห้อยคอมานับสิบปีช่วยทำให้รอดจากคมกระสุนนี้ วันที่ ห้า สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ที่สภ.เมืองสงขลารับแจ้งเหตุมีผู้ถูกยิงได้รับบาดเจ็บ ที่ถนนกาญจนาวนิช ตำบลเขารูปช้าง อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา ที่เกิดเหตุอยู่ภายในซอยเป็นหอพัก เจ้าหน้าที่พบเพียงปลอกกระสุนขนาด สิบเอ็ด มอมอ จำนวน หก ปลอกตกอยู่ ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บนั่งอยู่ด้วยความตกใจ ทราบชื่อนายเร่งอายุ ห้าสิบหก ปี เป็นชาวอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุง เป็นเจ้าหน้าที่รปภ.ที่หอพักแห่งหนึ่ง มีบาดแผลถูกยิงเข้าที่ขาซ้ายหนึ่งนัด พบเป็นรอยถลอก และบริเวณลำตัวอีกห้านัด ไม่พบบาดแผล จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายเร่งได้นั่งกินกาแฟใต้ถุนอาคารที่เป็นลานจอดรถที่หอพักแห่งนี้ เพราะเป็นรปภ.ที่นี่ จากนั้นได้มีชายรูปร่างอ้วนอายุประมาณ ห้าสิบห้า ปี ขับรถกระบะยี่ห้ออีซูซุตอนครึ่ง สีเขียว มายืนคุยกับตนเอง โดยมีภรรยาของนายเร่งยืนคุยอยู่ด้วย แต่ทั้งคู่ได้มีปากเสียงทะเลาะวิวาทกันเสียงดัง จากนั้นคนร้ายได้ชักอาวุธปืนขนาด สิบเอ็ด มอมอ ยิงใส่นายเร่งจนล้มฟุบ แต่นายเร่งกลับยังสามารถลุกขึ้นวิ่งหนีพร้อมกับภรรยาได้ และได้ไปแอบหลังเสาอาคาร จากนั้นคนร้ายได้ขับรถหลบหนีไป ส่วนนายเร่งกลับได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย แค่เป็นรอยถลอกที่บริเวณเข่าซ้าย และโดนยิงถึงหกนัด ทั้งบริเวณหลังและแขนซ้ายเต็มๆ แต่กลับไม่มีบาดแผล เพียงแต่มีอาการปวดแขนเท่านั้น ซึ่งนายเร่งเชื่อว่า เพราะบารมีหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ที่แขวนห้อยคอมาหลายสิบปีแล้ว ท่านได้ช่วยไว้ครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ